ฉีดเย็นเช้าร่วง
ร่วง พี่ครับดูอะไรอยู่อะพี่
ดูเพลี้ยอ่อนนะสิ
เพี้ยอ่อนอาการยังไงนะพี่เพี้ยอ่อน
อาการได้เห็นมันนะกินใบหงิกใบห่อไปหมดเลยเนี่ย
ขอดูหน่อยพี่ดูหน่อย
เนี่ย
มันหงิกไม่ห่อเลยนะแล้ว
เออ
นี่เลยนะ แล้วตัวเป็นยังไงพี่
อืม เนี่ยตัวก็ดำๆเนี่ยดำๆน้ำตาลขาวๆเนี่ยเห็นไหม
นี่นะครับ นี่เห็นไหม ร่วงเพี้ยอ่อนนะครับแล้วมันส่งผลยังไงต่อแตงบ้างพี่
อ๋อถ้าเกิดมันกินแล้วอะแตงเราก็ยอดก็ไม่นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะดิมันก็เดินเป็นหงิกๆงอๆแบบเนี้ย
อืม
มันอันตรายนะเนี่ย
อันตรายนะครับ
อ่า
อืม
แล้วลูกลูกเราก็จะออกมาไม่ปกติ
ลูกออกมาไม่ปกติเลยใช่ไหมครับเพราะยอดไม่เดินถูกไหม
อืมใช่ ยอดไม่เดิน
นี่นะครับเรามาดูนี่นะครับอาการของพวก
เนี่ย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 ตัวที่โดนยาเนี่ย
ตระกูลเพี้ยอ่อนนะครับนี่โอ้โห
แล้วตายเนี่ยเห็นไหม
นี่
ร่วงเลยเนี่ย
อ่าตัวนี้พี่ฉีดไปนานเท่าไหร่พี่ถึงร่วงนี้
ฉีดเย็นเช้าร่วง หรือเราก็ไม่รู้นะว่าร่วงตอนกลางคืนหรือเปล่า
อ่า
นะเพราะเราตื่นเราก็นอนแล้ว
<laughs>
นะเราเห็นเช้าร่วงเราก็ว่าร่วงเช้าแหละแน
อ๋อ่ ฉีดเย็นเช้าร่วงเลยนะครับ
อ่า
เป็นพวกเพี้ยอะไรบ้างพี่พวกนี้
เพี้ยอ่อนเพี้ยน้ำตาลนะเนี่ย
เพี้ยอ่อนเพี้ยน้ำตาลนี่เนี่ยนี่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 
เพี้ยไก่แจ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหมครับ
อ่า
นี่นะครับดูหลังใบใช่ไหมพี่
เนี่ยเนี่ย อ่าหลังใบเนี่ย
หลังใบอ่าแล้วมันจะส่งผลร้ายยังไงพี่พวกนี้
โอ้โหเนี่ยมันหงิกอย่างเงี้ยมันจะไปเอาลูกอะไรได้อ่ะ
อืมใช่ไหม
ลูกมันก็ไม่ดีอ่ะดิ
อ๋อ
นะ
ก็คือส่งผลร้ายแรงต่อแตงแล้วก็น้ำหนักเลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
อ่าถ้าเกิดว่ายอดมันสมบูรณ์สมบูรณ์มันก็ต้องเป็นแบบนู้นอ่ะ
อันนี้นะอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหนี่ยอดเดินไกลเลยนะพี่
อ่านั่นนะอ่าใช่ อ่ามันก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อแต่พอมาเป็นฝั่งนี้
อ่า
ที่โดนเพี้ยลง
อ่า
โอ้โหไม่เดินเลย
อ่าไม่เดินเลย
ไม่เดินเลยนะครับอืมแล้วพี่ใช้ยาตัวไหนเนี่ยพี่
ใช้อะไรมาลาเวลเนี่ยกระท้อนรัดเนี่ย
มาลาเวลกับ เจ๊คู่นี้เหรอพี่แล้ว
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคู่นี้แหละ
แล้วพี่ใช้อัตรายังไงพี่
อัตราเนี่ยขวดหนึ่งอะได้ห้าห้าถังเลยนะ
ก็คือ
พันลิตรอ่ะ
อ่าก็คือชุดหนึ่งอะ
อ่าชุดหนึ่งอ่ะ
ได้ห้าถังพันลิตรเลย
ใช่คู่นึงเนี่ย
โอ้โหราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเอง
ใช่ใช้น้อย
โอ้โหใช้น้อยนะพี่
อ่า
แล้วฉีดปุ๊บอ่ะเป็นยังไงบ้างฉีดปุ๊บเป็นยังไง
อ่าฉีดปุ๊บล้มปั๊บนี่
นี
นี่นี่นี่
่ ฉีดปุ๊บ นี่นะครับ
อ่าแล้วยอดก็จะเดินแบบนู้นนู่นนู่นนู่นนั่นนั่นเห็นไหม
นี่ยอดก็จะเดินอย่างนี้นะครับนี่เลย
เห็นไหม
โอเค
เออ นี่แหละ
ปัญหาที่เอ่อคนทำแตงเจอเลยนะพี่นะช่วงนี้
อ่าใช่เนี่ยปัญหาเนี่ยเพลี้ยมันระบาดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยเพลี้ยน้ำตาลเพลี้ยแป้งเนี่ยเพลี้ยจักจั่นเนี่ย
อ่า อ่าเนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 
มาทุกเพี้ยเลยดูดูสีแล้ว
อ่ามามาทุกเพลี้ยดีนะเพลี้ยไฟยังไม่มา
อืม อ่า <laughs> โอเค
ถ้าเกิดมาแย่เลยนะ อืม